กราบสวัสดีครับผมมาเจอกันอีกแล้ววันนี้กับ Lucky Roll Channel นะครับกับ เกม Circus Delight นั่นเองนะครับจากค่าย พี จี อีกเช่นเคยนะครับผมก็ ผมก็เล่นผ่านเว็บ ยี่สิบสอง win นะครับผมหรือ Line แอด แอด ยี่สิบสอง win มีแอดข้างหน้าด้วยนะวันนี้ก็มาจัดสูตรทุนน้อยร้อยล้านนะครับผมมาฮะ bet ห้าของเราทุนอยู่ที่สามสามสามนะครับผมมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่บางคนสงสัยเอ๊ะสูตรมันเป็นยังไงนะครับผมสูตรก็คือตัวช่วงเวลานั่นเองนะครับในการเล่น เราสามารถใช้ช่วงเวลาในการ เล่นเพื่อให้มันแตกได้นะครับว่าเกมแต่ละเกมเนี่ยมันมีเวลาแตกที่แตกต่างกันนะครับผมอย่าง Circus Delight อย่างนี้ฮะ เวลาที่แตกนะครับอยู่ที่ช่วงบ่ายสามถึงหกโมงเย็นนะฮะแล้วก็ช่วงสี่ทุ่มนะครับถึงห้าทุ่มแล้วก็รอบสุดท้ายที่มันแตกดีๆเลยนะครับช่วงเวลาตีหนึ่งถึงประมาณตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองประมาณนี้นะฮะใครที่สนใจก็มาจัดกันเวลานั้นได้เลยนะครับนี่ฮะเข้า scatter เป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมก็เล่นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมมา โอเคสุ่มการหมุนฟรีไปฮะ แปดนะครับมาสุ่มตัวคูณอือหือได้มาเท่าไหร่ห้าโอ้โห ถือว่าดวงซวยนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมโอ้โหดอกนี้ฮะ big win เรียบร้อยฮะรางวัลก้อนโตขึ้นมาเท่าไหร่ฮะ วายสี่ตัวอย่างนี้สวยจะจัดเลยนะครับผมเหลือ free spin อีกเจ็ดครั้งเนี่ย เออขึ้นมาเรื่อยๆเอาอีกฮะรางวัล mega เข้าไปแล้ว สองร้อยกว่าแล้วฮะสองร้อยสามสิบแล้วเอาอีกเอาอีกจบที่เท่าไหร่โอ้โห super mega เข้าไปแล้วขึ้นมาสามโอ้โหสองร้อยเก้าสิบนึกว่าจะสามร้อยนะ ก็เล่นอยู่ในเว็บ ยี่สิบสอง win นะครับผมหรือ Line แอด แอด ยี่สิบสอง win ก็เป็นเว็บตรงนะครับมีความน่าเชื่อถือ Line แอดก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับเขามีโปรโมชั่นมากมายด้วยแถมระบบฝากถอนเป็นระบบ auto อีกด้วยนะครับปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับรางวัลก้อนโตมาอีกรอบหนึ่งอย่างนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว รางวัล mega เข้าไปแล้วขึ้นสองร้อยเป็นที่เรียบร้อยฮะ โอ้โหสี่ร้อยยี่สิบทุนของเราแค่สามร้อยสามสิบสามบาทเท่านั้นนะขึ้นมาอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบกว่าเรียบร้อยครับ สูตรทุนน้อยร้อยล้านนะฮะเป็นช่วงเวลานะครับผมจะไม่บอกซ้ำใดๆทั้งสิ้นนะฮะใครอยากฟังก็ ไปฟังกันใหม่เอาเองละกันเนาะผมเล่นช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกันนะมาบอกสูตรกันแค่นี้สวัสดีครับ